สอง
โอ้
อืม
นะพี่ยังเดาไม่ออกอยู่แล้วว่าผู้หญิงเขาคิดอะไรอะฮะ
อ้าวตองสาก็พี่ไม่รู้จริงๆบอกพี่ได้ไหมล่ะว่าที่ตองสามาหาพี่เนี่ยเพราะอะไร
บอกได้จริงเหรอ
บอกได้สิ
พี่สัญญานะ ว่าพี่จะไม่โกรธ
ทำไมล่ะแล้วทำไมพี่จะต้องโกรธตองสาด้วย
งั้นฉันบอกเลยนะ ที่มาหาทุกวันเนี่ย พอดีว่าฉันขัดสนสักสองหมื่นพี่มีร้อยยี่สิบไหม
โถ
อืม
เรื่องนี้เหรอ
มันหยุดยาวอ่ะมันหยุดหลายวันอ่ะ
แล้วคุยกับใครไม่คุยคุยกับหัวหน้า
เออ เออ
ลองดูดิใครได้รางวัลเยอะๆอ่ะคนนั้นน่ะใจป๋า
จริงป่ะ
แต่ว่ามันเป็นหนี้พี่อยู่ห้าแสนนะตอนนี้
โอ้โห ลูกหนี้ทั้งนั้นเลยนี่หว่า
ดูนะทวงหน้าเวทีแล้วไม่คิดว่ากูจะอายมั้ง
เออ
โอ้โหทวงจังเลยทวงแล้วทวงกูเคยให้ไหมล่ะ
ทำไม
เออ ส่งก็ไม่
แล้วได้ไหมล่ะ
ไม่เคยไงจะหน้าด้านทวงอะไรนักหนาก็ไม่รู้
ฉันล้อเล่นจ้ะพี่นรธา
พี่ก็ล้อเล่นพี่หยอกมันเล่นน่ะ
จ้ะเอ้ย
แล้ว
พี่
ตองสารู้หรือเปล่าว่าวันนี้น่ะองค์หญิงสุพญารัตน์มีคำสั่งให้ทุกคนไปเข้าเฝ้าท้องพระโรงหลวงนะ
อ๋อ
นี่ได้เวลาแล้วไปเดี๋ยวไปเข้าเฝ้า
จะจะเดี๋ยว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  เออ
จะล้างอะไรนักหนาเนี่ย
เรื่องนั้นนะฉันรู้แล้วว่าต้องไปขึ้นเฝ้าฟ้าหญิงอ่ะแต่ว่า เฮ้ยพี่ขยับขยับนิดนึง
อะไร
ขยับอีกขยับอีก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  นั่นแหละ
ทำ ทำไมอ่ะ
หัวใจเราจะได้ตรงกัน
เฮ้ย มึงชอบเหรอ
ชอบ
เออ
เอาอีกขออีก
เอาอีกเหรอ
ขออีกหน่อย
ให้พี่ขยับอีกได้ไหม
ครับอยาก
อ่ะขยับ
ขยับ ว้ายระวังระวังนะ
ทำไมอะไรอะไร
ระวังตกหลุมรักฉันนะจ๊ะ
ว้าย
มึงชอบจริงปะเนี่ย
ชอบใช่ไหมเนี่ย
ชอบในนิทานชอบ
เฮ้ยตองสาขยับไปทางขวาหน่อย เออเส้นดัดจริตจะได้เข้าที่
เฮ้ย อันนี้ไม่ชอบ
มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย
ไม่ชอบอะ
ถ้าชอบทำไงนะ ถ้าไม่ชอบอ่ะ
ตรงกันข้ามกันมากเลยนะ
เออถ้าจะมาเล่นตกหลุมอะไรกระดานเนี่ยเขาเรียกล่อง
เออ
เขาสมมติเว้ย
อ๋อเรียกลองอ๋อ
เออคือว่าฉันพูดตามตรงเลยนะฉันตองสา ฉันรักพี่จ้ะ
ตองสา
จ้ะ
เอ่อตองสารักพี่
ก็ใช่นะสิ
อันนี้คือเหตุผลที่ตองสามาหาพี่ทุกวันเนี่ยก็เพราะว่าเรื่องนี้ใช่ไหม
ก็ ก็ใช่นะสิ
โธ่แล้วทำไมไม่รีบบอกพี่ให้เร็วกว่านี้เล่า
ทำไมอ่ะ
ก็พี่จะได้รู้ไงพี่ก็สงสัยมาตั้งนานพี่ก็มีเรื่องจะบอกให้ตองสารู้เหมือนกัน
เรื่องเรื่องอะไรจ๊ะ เดี๋ยว จะบอกนะ
พี่จะบอกว่า ตองสาดูแก่มากเลยรู้ไหม
เดี๋ยวสัญญาสัญญาเลยจะให้พี่เอสพาไปฉีดโบท็อกหน่อย
อะไรนะ
พี่เอสเขาน่าจะรู้จักหมอดีๆเยอะอยู่
หัวหน้า
เดี๋ยวให้คนของใจพาไป
คืนเขาไปเถอะ
คืนเขาไปทำไมแล้ว
ผายโดนหลอกแล้วแบงค์ปลอม
แบงค์ปลอมพ่อมึงนี่แบงค์ยูโร
เออ
กูจะไปรู้ไหมล่ะประเทศไทยกูไม่มีโบสถ์อย่างนี้นี่
เออ ฝ่ายไม่เคยซื้อไม่ไม่เคยใช้แบงค์ยูโร
ไม่เคย
เออ
เออ
เป็นยังไงแบงค์ยูโร
นี่นี่นี่จะเขียนว่ายูโรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
สมัยก่อนเขาก็แถมว่าขนมยูโรเค้ก
อันนั้นยูโรคัสตาร์ด
อ๋อ
พอกันเลยทั้งคู่เลย
พี่เข้าใจเลือกเพื่อนเนาะ
เพื่อนพี่เองแหละ
เพื่อน
จ้ะ
ส่วนเปลี่ยนจะเปลี่ยนใจเป็นชอบเพื่อนพี่ก็ได้นะ
จะโง่ๆแบบนี้แหละ
ไม่ไม่จ้ะฉันไม่ชอบคนโง่
แหมโมเราชื่อคล้ายกันเลยนะแตงโม
ชื่อใคร
เออแล้วมึงชื่ออะไร
พี่ชื่อมีด
ทำไมต้องชื่อมีดแล้วไปเข้ากับแตงโมยังไง
เออมันไม่คล้องกันเลย
อ่ะ ของแตงโมกับมีดอ่ะ
คล้องกันยังไง
จะได้ฟันแตงโม
ว้า เอาว้าว
กูเกลียดเสียงเชียร์ซะแล้วเนี่ย
เราเลิกคบกันเถอะ
พี่มีเรื่องอะไรจะบอกฉันก็บอกมาเลย
พี่จะบอกว่าพี่ก็รักตองสาเหมือนกัน
จริงปะ
เป็นไรเบาหวานขึ้น
ฉันบอกว่าพี่รักฉัน
ใช่พี่รักตองสา
ฉันก็รักพี่ถ้าอย่างนั้นมาได้เสียถ้างั้นอ่ะ
อะไร
ได้เลย
อะไรอ่ะ
พร้อมเลยคืนสุดท้ายละอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมามา
อะไร
มาเด็กไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
กูจะพยุงเขา
ไอ้ห่า ไม่ชวนกูเลย
เอ้ยไปห้ามมันสิ
ไม่ชวนมาดึงเลย
เออไม่ชวนมาดึงมึงเลยอ่ะ เป็นคนนิสัยไม่ดีนะเราอ่ะ
ตองสา
ก็เราสอง
ใจเย็นก่อนฟังพี่ก่อนที่พี่บอกว่าพี่รักตองสาน่ะคือว่าพี่ รักตองสา แบบน้องสาว
เออ
อืม
รักแบบน้องสาว
ใช่รักแบบน้องสาว
รักแบบน้องสาวมันจะเป็นมันชิบหายอะไรอ่ะ
อ้าวมึงอยากมาที่ผายก็ไปยืนในมอไซค์เฉียวเต้
เออ
ว่าเหรอ
ไม่ได้เพื่อน
แต่ฉันไม่ได้รักพี่แบบนั้นฉันรักพี่อยากได้พี่มาเป็นผัว
เฮ้ยพี่ว่า
เฮ้ย
ไม่ได้หรอกตองสาพี่มีคนที่พี่รักอยู่แล้ว
ใคร
พี่บอกไม่ได้พี่ขอโทษด้วยนะไปเข้าเฝ้าสุปิยะรัตน์
เดี๋ยว ได้โปรดเห็นใจเถิดน้อง
ตองสา
รับรักเธอที่นรธา
ยอมรับก็เถอะ
เออ
ปล่อยฉันไปเถิดตองสา
พี่
อย่าไขว่คว้างขับเคี้ยว พี่เหมือนตุ๊กแกตัวเดียว มาถูกงูเขียว กินพี่เป็นแฟนมากเลยใช่ไหม
ตั้งใจเลยวันเนี้ย
ต้องวางแผนแล้ว
จริงๆพี่เป็นแฟนฉันเถอะ
ฮะ
ทำไงก็ได้
พี่จะให้ฉันทำอะไรฉันทำได้ทุกอย่างฉันยอมได้หมดเลย
ต้องหนี
หลอกล่อ
ต้องออกจากตรงนี้ให้ได้
อืม
ไปเข้าเฝ้าท้องพระโรงนี่ก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
หลอกล่อเลย
เอาแบบนี้แล้วกัน
จ้ะ
เฮ้ย
ทองสา
เขาไม่ชอบมึงจะให้เขาไปหลอกล่อ
หลอกล่อให้เล่นเกมแล้วจะได้หนี
ทองสาต้องไล่จับพี่สามคนให้ได้แต่มันมีข้อแม้อยู่ว่าเคยเล่นไหมอืมลากเสียงยาวๆอ่ะ
อ๋อก็ตอนเด็กๆก็เคยเล่นกับเพื่อนอยู่
อืม
ต้องลากเสียงนะห้ามหมดลมก่อนนะ
แล้วก็วิ่งไล่จับพี่ด้วยใช่ไหม
จับใครได้
ได้คนนั้นเป็นผัวจริงเปล่า
จริง
มาเลยฉันพร้อมอยู่แล้วฉันปอดใหญ่อยู่แล้ว
อืมเอาสิจับใครได้ได้คนนั้นเป็นผัว
แล้วถ้าสมมุติว่าวิ่งไปจับตะป๊อกได้ทำไง
โอ้โห
ไม่เป็นไรแต่แกก็ขาดใจตายเองแน่
เฮ้ย
ลองดู
ป่าเหม็น
เอามา
เอานะ
อย่าไปดูถูกแก
ทำไม
แกเนี่ยของจริงนะเว้ย
ทำไมลุงป๊อกเนี่ยนะ
ทำไมวะ เออนอนกับผู้หญิงนะผู้หญิงร้องให้คนช่วยเลยนะ
โอ้ยิ่งใหญ่
เรียกรถโรงพยาบาลที
<laughs>
เออจริงเว้ย
อ่ะพร้อมไหมทองสา
พร้อมค่ะ
ไป
ทำไม่ได้นะ
ได้อยู่แล้ว
ต้องพูดอึ่งดังๆนะเฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อย
ได้
เออ
เดี๋ยววิ่งวนไปหลายๆรอบอะ
แชมวิ่งอยู่แล้ว
ถือโอกาสหนีไปท้องพระโรงเลย
จับเราไม่ได้หรอก
เออศาลเจ้าไหม
ไล่จับผู้ชายไง
พร้อมยัง
หนึ่งสอง
โอ้แต่แป๊บนึงนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่พี่แป๊บนึงไอ้ผู้ชายก็อยากได้อยู่
ทำไม
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้คิตตี้คารุอี้อ่ะมารอแล้ว
อะไรอ่ะ
คิตตี้คารุอี้
เฮ้ยอะไรนะคิด
คิตตี้คารุอี้
คิตตี้คาโรอี
มันคืออะไรวะ
ใช่
ถามมึง
ก็น้องคิตตี้นี่ไง
อ๋อนี่ลุกขึ้นมาอย่าไปนั่งทับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันเป็นกล้วยทับ
พี่
ไปแล้วภาษา
ไปไป
เอาเฮ้ย